ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ตรงนี้
ไลค์ช่วยกันแชร์ไปนะครับผมครับให้น้องชื่นใจนะครับเดี๋ยวได้มาดูเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตน้องจะได้เห็นนะครับว่ามีคนดูเยอะมีคนให้กำลังใจเยอะเก่งมากครับ นี่ครับ ทุกคนต้องขอถ่ายรูปครับแอดมินไม่กล้าถ่ายรูปก่อนเพราะว่าคน
ค่ะวันนี้ก็กลับมาถึงที่ประเทศไทยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะที่มีพี่ๆทุกคนมาต้อนรับค่ะรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
เมื่อกี้ได้รับแจกันพระราชทานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แจกันพระราชทานจาก
ค่ะ
สิริวัณวลี
ค่ะก็ได้ดอกไม้แล้วก็เป็น คำให้กำลังใจค่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำนักกีฬาค่ะ
สิ่งแรกที่มาถึงภูเก็ตแล้วจะทำอะไรคะ
ค่ะก็อยากจะไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นอาหารซีฟู้ดก็อยากไปทานค่ะ
อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> คุกกี้เค้กแล้วก็พวกอาหารทะเลเนื้อย่างปลาโอ้เยอะ
วางเป้าหมายต่อจาก นี้ยังไงบ้างคะน้องเทนนิสก็ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดแล้ว หลังจากนี้ยังจะลงสังเวียนต่อไหม
ค่ะก็วางเป้าหมายก็คือแบบยังทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ ก็อยากจะมองเป็น step by step ค่ะ ก็จะทำในทุกๆเวทีทุกๆสนามให้เต็มที่ที่สุดที่ได้รับมอบหมายค่ะ
การแข่งขันครั้งหน้าที่ปารีสอะค่ะ เราจะลงแข่งอีกไหมคะ
ค่ะก็ตั้งใจว่าแบบถ้าร่างกายยังสมบูรณ์แล้วก็ดีพร้อมค่ะ ก็อยากจะทำให้ได้ อยากจะไปให้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากให้น้องเทนนิสค่ะ พูดขอบคุณคนไทยเป็นภาษาใต้หน่อยในฐานะที่เราเป็นคนสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะนุ้ยก็ขอขอบคุณ <laughs> พูดขอขอบคุณพี่น้องชาวใต้แล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ติดตามเชียร์วันนี้ก็ได้เหรียญทองกลับบ้านเราแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็แบบนิดอยากมอบให้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคะคุณพ่อคะขอความรู้สึกคุณพ่อนิดนึงค่ะยืนใกล้ๆคุณพ่อเลยค่ะ
ว่าไงครับ
คุณพ่อคะ
ครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้ที่มาต้อนรับในวันนี้และพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับเทนนิสลูกของผมครับได้ทำให้พี่น้องมีความสุขทุกครัวเรือนทั่วประเทศทั้งในประเทศไทยและก็คนไทยที่อยู่ทั่วมุมโลกครับผมขอขอบคุณนะครับน้องเทนนิสไปแข่งขันนี้เราไปในนามของทีมชาติไทยนะครับไปในนามคนไทยทั้งหมดทุกคน น้องเทนนิสชนะเท่ากับคนไทยทั้งประเทศชนะไปด้วยครับขอขอบคุณครับ
โค้ชเชหน่อยค่ะ
โอเค
โค้ชเชคะ19 ปีเกือบ20 ปีของการรอคอยจนถึงวันนี้อะค่ะ โค้ชเชมีอะไรอยากจะบอกคนไทยบ้างคะ
ก็แน่นอนก็ ดีใจมากครับก็ผมก็อยู่ที่ไทยประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับ ก็ทุกครั้งก็ไป แม้แต่อะไรก็ไม่ใช่โอลิมปิกอย่างเดียวครับผมก็อยากให้ทำหน้าที่ที่ ทำหน้าที่ทีมที่ ทำหน้าที่เต็มที่ครับดีที่สุดครับก็ผมดีใจด้วยครับเราก็ได้ความสำเร็จครั้งนี้ก็ผมก็ พวกเราไม่ใช่ชนะพวกเราอย่างเดียวครับก็เป็นทั้งประเทศไทยครับ ผมดีใจที่สุดผมให้มีโอกาสคนไทยมีความสุขครับ
การที่จะได้สัญชาติไทยแล้วอะค่ะอยากให้ความรู้สึกที่เรื่องของที่จะได้สัญชาติไทย
สัญชาติ
ก็ผม ก็ถ้ามีโอกาสได้สัญชาติไทยก็ผมก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับก็ไม่เปลี่ยนอะไรครับก็ ผมก็ ถ้ามีโอกาสเอาเร็วๆครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะ ท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับ
ค่ะในการพาน้องเทนนิสกลับสู่ประเทศไทยภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เป็น นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ การที่วันนี้เราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วน้องเทนนิสเราได้เหรียญทองจากการแข่งโอลิมปิก 2020 ที่โตเกียวนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องหลังจากเครียดกับการฝึกซ้อมการแข่งขันจนกระทั่งนำมาซึ่งความสำเร็จในการได้รับเหรียญทองกลับมาเพราะฉะนั้นการที่จะให้น้องไปอยู่ในห้องเป็นเวลา 14 วันผมคิดว่ามันจะเป็นการความกดดันเพราะฉะนั้นก็เลยเชิญ น้องกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยมาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย คนที่ผ่านการตรวจ RT-PCR แล้ว ผลออกมาเป็น negative ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้เหมือนกับที่น้องเทนนิสบอกว่าอยากจะทานอาหารซีฟู้ดอยากจะทานอาหารพื้นเมืองของคนภูเก็ตและอยากจะทานอะไรนะคุกกี้แล้วก็อะไรไม่รู้ตั้งเยอะแยะนั่นนี่คือสิ่งที่ขณะที่น้องทำการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันน้องอยากจะรับประทานแต่น้องรับประทานไม่ได้เพราะต้องควบคุมตัวเองทุกอย่างต้องอยู่ในวินัยทุกอย่างตามที่ทางโค้ชกำหนดเอาไว้นะครับก็ผมคิดว่าคนไทยเราทั้งประเทศ ก็คงจะมีความสุขนะฮะในช่วงนี้แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะน้องเทนนิสคนเดียวก็หวังว่าเราน่าจะได้เหรียญทองหรือเหรียญใดๆในกองทัพนักกีฬาส่วนที่เหลือที่ทำการแข่งขันอยู่ที่โตเกียวได้กลับมาอีกซึ่งถ้ามี ได้เหรียญกลับมาหรือไม่ได้เหรียญกลับมาผมคิดว่า ขณะที่ตัวผมมากักตัวที่นี่เช่นกันนะฮะ14 วันก็จะมารับน้องๆนักกีฬาที่เดินทางกลับสู่ภูเก็ตนะฮะแซนด์บ็อกซ์ตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าการที่เราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกและเป็นการผ่อนคลายโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตของโควิด -19 ตอนนี้แต่ที่สำคัญที่สุดท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้โฟนอินคุยกับน้องเทนนิสในขณะที่ทำการแข่งขันเสร็จ แล้วผลออกมาว่าได้เหรียญทองน้องก็ได้มี คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านนายกได้ แสดงความยินดีแล้วก็แสดงความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องเทนนิสแล้วก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกๆคนที่กำลังแข่งขันและ ที่อยู่ที่ โอลิมปิกโตเกียว 2020 อยู่ครับ โอเคนะครับ
ขอถ่ายภาพถ่ายภาพค่ะถ่ายภาพ
ขอถ่ายภาพเชิญมา
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะถ่ายภาพซ้อนได้ไหมคะ เดินออกไป